สวัสดีท่านผู้ชมฮะ แหมวันนี้ นี่ตอน แอดมินไปเที่ยวที่เซ็นทรัลเวิลด์มานะก็ขากลับผ่านประตูน้ำ ก็เลยจะถ่ายมาให้ท่านผู้ชมดูฮะว่า สภาพเป็นยังไงนะ เซ็นทรัลเวิลด์นี่คนเยอะนะคนเยอะนะครับ อันนั้นไม่ต้องพูดถึงก็หรอกคนเยอะอยู่แล้วเซ็นทรัลเวิลด์เขาจัดงานปีใหม่เขาดาวมีต้นคริสต์มาสอะไร นะอันนั้นคนเยอะอยู่นะ นี่เรามาดูสภาพเศรษฐกิจ ตรงประตูน้ำกันก่อน นี่เห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่คือความเงียบสงบบนถนนนี่รถติดฮะไม่ต้องห่วงนะตรงนี้ติดอยู่แล้ว แต่ไอ้ตรงบริเวณห้างช้อปปิ้งนี่นะครับ อ่า นะนี่ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ร้านขายกระเป๋าขายเสื้อเห็นไหม แทบจะไม่มีคนเดินเลยท่านผู้ชมเนี่ย ดูสินะ นี่รถขยะมาบัง เนี่ยฮะนี่ถ่ายให้เห็นจริงๆนะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ปั่นกระแสนะนี่คือ สถานการณ์จริงๆนะอันนี้เวลาประมาณหกโมงกว่าๆทุ่มหนึ่งนะ ไม่ได้ดึกนะไม่ใช่ถ่ายตอนโอ้โหสี่ห้าทุ่มนะไม่ใช่นะ อันนี้ทุ่มกว่าๆนะ เนี่ยนี่นี่ดูในซอยเนี่ยฮะท่านผู้ชม เนี่ย เออหรือว่าตอนเย็นกลางคืนนี่เขาไม่ขายหรือว่าไง นะหรือว่าเขาขายตอนเช้า ตอนกลางคืนก็ไม่ขายแล้ว เออ เนี่ยท่านผู้ชมดูเองสินะ โอ้โหเนี่ยครับ เนี่ยไม่มีคนเลยเดินกันต้องทำคนเนี่ยเนี่ย เนี่ยเขาขายใครนะท่าน <laughs> เขาขายให้ใครแล้วแต่ก่อนมันคนเยอะอ่อนไม่ใช่เหรอ แต่ก่อนโอ้โหคนเดินแน่นแทบเรียกว่า แน่นแบบแน่นเลยอะนะ เออ จำได้แต่ก่อนเคยเคยมาผ่านอยู่ว่าโอ้โหคนเดินแน่น นี่ร้านโรตีนี่เห็นไหม ไม่มีคนเลย นะ เซเว่นนี่ก็โล่งๆใช่ไหม เออเนี่ยอินดาอินอินทาสแควร์ใช่ไหม เนี่ยท่านผู้ชม เออ นี่บรรยากาศภาพสดๆร้อนๆเนี่ย เออถ่ายจากรถนี่ อืม รถติดนะท่านผู้ชม นะคือสภาพมันเป็นยังไงท่านผู้ชมสภาพ คือตอนกลางคืนนี่มันคือมันคือมันอย่างนี้เหรอ เขาขายของเฉพาะตอนกลางวันหรือยังไง นะใครใครค้าขายแถวประตูน้ำก็ช่วยพิมพ์มาหน่อยแล้วกันว่าเอ้ยตกตกลงนี่ตอนกลางคืนนี่มันเงียบๆอย่างนี้เหรอหรือว่ามันยังไง เออ นะครับ นะ โอ้โหดูสิฮะน่าสงสารนะพ่อค้าแม่ค้านะ ขายใครเนี่ย นั่งง่อยเลยอันนี้ก็น่าจะเป็นแม่ค้านี่นั่งกันอยู่เนี่ยนะมานั่งรอลูกค้าให้มาซื้อของก็นั่งรอเออไม่มีใครซื้อเลย วันหนึ่งจะขายได้สัก สักเท่าไหร่เนาะ นี่แหละครับนี่คือสภาพสวาสภาวะเศรษฐกิจที่ มันเกิดขึ้นนะส่วนในห้างนี่ไม่ต้องพูดถึงนะในห้างนี่ ยังไงเขาก็คนเยอะอยู่แล้วนะเออห้างเซ็นทรัลน่ะนะ เออเขายังไงเขาก็ขายดีอยู่แล้วนะ เอออันนั้นไม่ต้องห่วงเขานะห่วงผู้ค้ารายย่อยเนี่ยนะ ห่วงแม่ค้าพ่อค้าตามตลาดอย่างนี้ดีกว่า นะนี่คือเศรษฐกิจของ ยุคอุ๊งอิ๊งนะนี่ถ้ามีคนละครึ่งนี่เขาก็ขายได้นะ คนก็มาคนละครึ่งไงใช่ไหม เงินหมื่นนี่หายเกลี้ยงหมดแล้ว เงินหมื่นนี่ฝรั่งก็ ไม่ไม่ไม่ได้ใช่ไหมเออ นะเออเนี่ยครับนี่คือสภาวะ ความเป็นจริงของตลาดเนี่ยในซอยเนี่ยเห็นไหม ปิดกันแทบทุกร้านเลย เออ นะฮะโอ้โห น่าสงสารนะ เออ นี่ขายหน้ากากด้วยนะ นะ นี่ขายเสื้อผ้านะครับขายเสื้อผ้านะขายของแบบ เออ กระโปรงกระเป๋านะ เออแม้แต่ของกินก็ยังขายไม่ได้นะโรตี นั่งเล่นมือถือได้เห็นไหมนะพ่อค้านั่งเล่นมือถือเลย นะ พ่อค้าเหงาเลยนะนั่งเล่นมือถือใหญ่เลยนะเออ เนี่ยอ่ะดูก็สภาพความเป็นจริงนะ เออเดี๋ยวจะหาว่าแอดมินโกหกนะ นี่นะครับ นี่เห็นไหมโอ้ยน่าสงสารนี่รถเข็นผลไม้นี่เต็มเลยเหลือเต็มเลย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ